สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุขีมันเสมอมั่นเครือแก สำบายดีคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าและน้าหลาน <laughs> ครับ ผมไปเมืองมามื้อนี้โอ้ไปพ้อแต่แนวแพงๆ ไปจ่ายค่าไฟ ค่าไฟเดี๋ยวนี้ก็แพงขนาดเลย นี่ขนาดผมใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะ ที่บ้านน่ะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นก็ใช้รุ่นแบบรุ่นแบบประหยัดไฟ อ่า ยุคนี้ครับ ประหยัดหยังได้ก็ต้องประหยัดครับ ขนาดเอ่อพวกเครื่องครัวพวกอิหยังนี่ ผมเคยใช้ของอั่นแบรนด์เนมก็สิได้เซาใช้ก่อนดอกบัดนี้ เศรษฐกิจยุคนี้นะครับ ประหยัดหยังได้ก็ต้องประหยัดนะครับ คือจั่งตอนขากลับนี่ รถมอไซค์ยางรั่วก็แทนที่สิเปลี่ยนเราก็ประหยัดเราก็ต้องปะเอา ทางผมก็จ่ายเงินไปร้อยหนึ่ง ผมบอกทางร้านบ่ต้องทอนเด้อ เพิ่นก็ไล่แล่นนำหลังโลดเพิ่นว่าบ่ทอนจั่งใดค่าปะยางมันร้อยห้าสิบ บ่ว่าสิเป็นข้าวของเครื่องใช้อาหารการกินอิหยังทุกอย่าง แพงขึ้นแบบโอ้ยผิดหูผิดตา ขนาดกล้วยนะครับ ผมไปเห็นติดป้ายไว้สี่ล้านสี่อู้ไปเบิ่งลูกชิ้น ลูกชิ้นก็ล้านกว่า อื้อหือ อันที่ผมเว้านี่ก็คืออยากแบบกินอยู่แบบให้มันประหยัดนะ ผมก็มีเป้าหมายในชีวิต ผมก็อยากได้รถบ้าน ผมอยากได้รถบ้านเป็นของตัวเอง ตอนนี้ผมก็เล็งไว้อยู่มีอยู่สามรุ่นครับ ตอนนี้เล็งไว้สามรุ่นนี่จักสิเลือกเอารุ่นใด มันก็เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆของผมของผมไปซั่นล่ะผมก็ <laughs> คิดหวังไปเพื่อพอได้เป็นส้นชั้นสูงนำเขาแหน่ ครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตืมเพื่อหาเงินเพิ่มให้ได้ ครับไปแล้วครับ
Okay. Yeah.